การนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ช่วง Star News
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ชั้นดีที่ทั้งสดและใหม่กับทีวีพูไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ ปารดกรกฎพักค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ปารดจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดพระนอนจักรีศรีวรมหาวิหารนะคะ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐ์พระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีพระพุทธลักษณะแบบสุโขทัยงดงามมากด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระแก้วพระการ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งศิลา ลงรักปิดทอง และนั่งขัดสมาธิเพชร เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากด้วยค่ะ ส่วนด้านหน้าวิหารมีต้นสาละลังกาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สำคัญมากในพุทธประวัติ ผลิดอกสะพรั่งตลอดปี ความเป็นไทยเราต้องยืดอกภูมิใจไว้นะคะ ส่วนตอนนี้ประหลดคิดว่าคุณผู้ชมคงอยากที่จะชมข่าวที่แซ่บแซ่บแซ่บสุดๆในช่วง Star News ค่ะ และเหมือนเหมือนกับทุกวันนะคะ ข่าวในวันนี้ได้แก่ ดาราย้ายช่อง มือที่สาม ฟลุกเจ้าชู้ ตักแรง อ้ำโชวิว ดาราเกาเหลา คลิปหลุด ดาราสาวเบนโลหรือเปล่า ดาราสาวรุ่นใหญ่กินเด็ก ดาราชายเป็นเกย์หรือเปล่า และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่เหมือนเหมือนกันทุกวันค่ะ พรุ่งนี้กลับมาพบกับทีวีพูไลฟ์กันได้อีกนะคะ The wise man makes opportunity every day. ผู้ที่ฉลาดย่อมสร้างโอกาสให้ตัวเองทุกวัน เราคนไทยภูมิใจและรักกันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ